เช้านี้ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญตั้งใจรับพรนะโยมขอพรนี้จงเป็นพรที่ดีแก่ทุกท่าน ให้สุขสันต์สุขศรีสโมสร ให้เจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้านิรันดร ขอให้คลาดแคล้วจากผองภัยทั้งหลายทั้งปวง ขอโรคภัยโควิดอย่าพิชิตทุกท่าน ขอชีวิตของเราทุกท่านจงเป็นสุขสมสมัย ให้เจริญในธรรมะของพุทธองค์ตลอดไป ทำอะไรก็ขอให้มีกินมีใช้ถ้าจะไม่รวยอย่าให้อดเลยนะโยม ให้เจริญในทางธรรมให้นานเถิด ให้เป็นเลิศในความดีสโมสร ให้เจริญเจริญทุกท่านนิรันดร ขอแคล้วคลาดจากโควิดด้วยกันทุกท่านเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ขอ